ครับสบายดีบางบายหมดสุขูสุคนเนาะมื้อนี้มาอยู่กับสองเอ็มเช่นเก่าเช่นเคยเนาะมื้อนี้เบาเอ็มจะพาทุกคนไปดูฟาร์มจระเข้เนาะ ดูฟาร์มจระเข้ครั้งแรกในชีวิตของผมเออไปดูพร้อมกันเลยว่าหน้าตาจระเข้มันจะเป็นแบบไหนเพราะเคยเห็นในละครเพราะว่าตัวจริงไม่เคยเห็นไปดูพร้อมกันเลยเด้อ ต้องจำหน่ายบัตรก่อนเข้าทุกคนนี่ ไปดูกันเลยครับอะไรว่าใหญ่เบลอเบลาตัวอูดหรือเปล่าทุกคนช่วยคอมเมนต์บอกด้วยนะครับเนี่ยตัวอะไรไม่รู้เลย ทุกคนจระเข้นอนว่ะทุกคนดูดิ มันนอนทุกคน <laughs> จระเข้นอนเดี๋ยวไปดูกันต่อว่ามันจะมีที่ไหนอีก นี่จะเป็นฟาร์มของจระเข้กันหมดนะทุกคนเนี่ย นี่ อะไรวะ นี่จระเข้นอนทุกคน มันวิ่งกลัวอะไรวะทุกคนดูดิ นู่น อาปากชิบหาย นี่จระเข้ทุกคน ตัวใหญ่เบลอเบลาเลยทุกคนดูดิ นี่ก็มีด้วย ไม่ใช่หนังรถแบบ บรรยากาศสวน ที่อยู่สัตว์นะทุกคน นี่ลิงเยอะแยะเลยทุกคน
มีน้ำไหมมีน้ำมีน้ำเลย
อ่า ลิลา
ขอน้ำ
ลิงเหมือนคนนี่แหละ
ขอน้ำ
เออใจเย็นๆหน่อยเออ โอ้เก่งมากเลย นี่ทุกคน เสือเห็นไหมในถ้ำนี่ทุกคน
ก่อนผมมายังไม่มี
ยังไม่เคยเห็นเสือตัวจริงตอนนี้ก็เห็นตัวจริงนะทุกคนดูดิ ดูดิ เฮ้ย
นี่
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 เขารู้จักชื่อ
นี่นี่ นี่
นกให้อาหารแล้วเร็ว
เออเร็วเขาจะให้อาหารเร็วๆมา
มา
โอนเสือ นี่ ตั้งแต่เด็กจนโตไม่เคยเห็นตัวจริงตอนนี้ก็มาเห็นตัวจริงแล้วเนี่ยเข้ามารับอาหารตอน ตอนเย็นทุกคนดูดิเฮ้ย โอ้ยเฮ้ย นี่
มันมาหาเห็นมาหา
มันมาขอนี่นี่อาหาร
นี่มันกินไก่นะทุกคนนี่
โทรศัพท์ล่วงไปนะ ล่วงไปมึงไม่ได้แล้วนะ
มันเมาซื้อใหม่เลย
ดูบริษัทมาจ้อง
เขาจะกระโดดแล้วนะเบิร์ดหนึ่งสองสาม
เอาเบอร์นี่เร็ว
มันเป็นคนตัวไก่มันเป็นโทรศัพท์ตกแล้ว
เขารู้ด้วยนะว่าจังหวะเขาอยู่แค่นั้น ใช่
เขาได้อาหารแล้วเขาก็หนีอะทุกคน
แม่มันได้อาหารมากิน
แล้วไอ้พวกนั้นมันไม่หิวเหรอ
เงินเงินมาเงินมา แม่มันได้อาหารแม่มันได้นี่มากิน
ตัวมีมีแค่นี้แล้ว
หมูป่าหมีควายอ่ะ
นี่เหรอ
นี่แหละหมีควายที่
เออน่ารักอยู่นะมีนิ้วไปนะมือมันกัดไปนะแย้ม
อู้อู้อู้ว้าย นี่เขาเรียกตัวอะไรวะ
ฮิปโปฮิปโป
นี่เหรอ
ฮิปโป
ใช่หมูเด้ง สัตว์ สัตว์
ที่หนูยืนในกรง
ตัวแพะ นี่งูอะไรวะทุกคน
เฮ้ยนี่มันกล้องหน้ากล้องหลัง
อ้าว
งูใหญ่เบ้อเร่อเลยทุกคนดูดิ
ไม่ได้
ไม่ได้มันมองมองไม่ค่อยชัด นี่ฟ้าแบบน้องนี่แบบ
เห็นช้างด้วยทุกคนเนี่ย งูสีขาวทุกคนเกิดมายังไม่เคยเห็นเลย โอ้ เห็นวันนี้ครั้งแรกเลยทุกคน งูสีเขียวทุกคน อุ้ยอุ้ยอุ้ย นี่มีสีนี้ด้วยนอนอยู่จ้องหน้าผมเลย นี่ลูกอะไร
นี่สิงโต
ตาดีต้องมองเห็นเนาะ
ครับสบายดีปงปายมดสุขุสุคนสำหรับคลิปที่ผมพาทุกคนไปดูสัตว์ทุกชนิดก็จบเพียงสำนี้ก่อนอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามผมด้วยนะครับ